ช่วงนี้นะครับหลายหลายคนชอบเถียงกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ คือเป็นพวกคนว่างไม่มีอะไรในชีวิต เขาเถียงกันอยู่นั่นแหละเรื่องของท่าออกกำลังกายเรื่องของน้ำหนักที่หนักเกินไป ก็คือเขาจะเห็นคนอื่นออกกำลังกายหรือว่าเห็นวิดีโอในอินเทอร์เน็ตคนเล่นผิดท่า ผมไม่ได้พูดถึงคนสอนผิดนะครับ นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่คนที่เล่นผิดท่าหรือว่าเล่นหนักเกินไป เราชอบพูดเหมือนกับว่ามันจะเป็นอะไรที่อันตรายที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า อัตราคนได้รับบาดเจ็บกันจากการเล่นหนักเกินไป หรือผิดท่ามันน้อยมากๆ น้อยกว่าที่คนชอบคิด ยกตัวอย่างเมื่อวันก่อน ผมก็จะไปแข่งรถนะครับ ผมก็ไปแข่งปุ๊บมันมันแข่งไม่ได้นี่หว่านี่เป็นไรวะ ก็เบรกมือนะครับ ผมลืมนะครับ เพราะที่นี่ยังไงก็ไม่ได้ ทีนี้ครับต้องเข้าใจว่านี่ก็คือหนักเกินไปสำหรับตัวผมผมไปไปแข่งผมก็ไปพยายามดันนะครับ แต่มันหนักเกินไป ผมก็ยังมีชีวิตรอดถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าคุณเคยไปดูงานแข่งที่พวกคนที่ไปเล่นพวก weightlifting พวก powerlifting ครับ ก็จะเห็นบ่อยมากหลายคนมาก เขาอยากจะทำสถิติใหม่หรือว่าอยากจะขึ้นอยากจะได้เหรียญอยากจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเขาเล่นหนักเกินไป ยกปุ๊บมันก็ไม่ขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันยกไม่ขึ้นจบนะครับ มันไม่ได้อันตรายเท่าที่คนชอบคิด โอเค แต่ถ้าคนเล่นผิดท่าล่ะ คือถ้าเป็นคนที่เล่นผิดท่าแบบมือใหม่ ก็ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ เพราะน้ำหนักมันเบาเกินไป ยังต้องดูอัตราคนได้รับบาดเจ็บมันก็ยังน้อยมากๆครับ มันเบาเกินไป ผมมือใหม่ผมไปเล่น deadlift แล้วผมเล่นผิดท่า ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าน้ำหนักที่ผมยกไปมันเบาเกิน มันเบามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้คิดมาก ถ้าเล่นผิดท่าและหนักเกินไปนี่แหละ เริ่มอันตราย แต่ยังมีอัตราการได้รับบาดเจ็บที่น้อยกว่าที่คนชอบคิดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บคือ มันจะเป็นอาการแบบสะสม มีการออกกำลังกายที่หนักมาก มันสะสมสะสม แล้วก็จะอยู่ในช่วง diet ขาดสารอาหาร ฟื้นตัวช้านอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ไปเล่น weight ผิดท่าก็คือสติคืออาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเพลีย ผิดท่าหนักเกินไปป้องได้รับบาดเจ็บนี่แหละประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับว่าอย่าได้คิดมาก ผมไม่อยากให้ใครกลัวเข้าไปเล่น weight เข้าไปเล่น Fitness ครับ สิ่งที่คือคนอะในในนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเขาว่างมากอย่าได้ฟังพวกเขาครับ ไปออกกำลังกายถ้าคุณไม่แน่ใจว่าท่าที่คุณเล่นอยู่มันถูกหรือเปล่า ก็ไปถามเทรนเนอร์เอา แล้วก็เล่นต่อไปครับ ปุ่ม แล้วก็ fitway ดอท คอม สำหรับใครที่ต้องการอาหารเสริมเพื่อช่วยฟื้นตัวจากการออกกำลังกายครับ